Radio contact with the outside.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Douluo Dalu สับยุทธวิญญาจารย์และพวกผม BLACKLiST กันอีกเช่นเคยนะในวันนี้ครับผมก็จะมาสุ่มตัวละครมังกรทะเลหรือที่เราเรียกกันว่ามังกรสมุทรนั่นเองโดยตัวละครตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่กากอีกตัวหนึ่งนะถ้าเกิดว่าเป็นเซิร์ฟจีนเอาเข้ามาใหม่ๆแต่ไม่ใช่สำหรับเซิร์ฟไทยซึ่งเซิร์ฟไทยเนี่ยได้มีการ buff มังกรสมุทรมาแล้วดังนั้นตัวละครมังกรสมุทรเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่น่าสุ่มนะเนื่องจากมันได้มีการ buff มาเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็อีกอย่างเนี่ยเรายังจะได้ไอเทมที่เราสามารถอัพกระเป๋าซึ่งกระเป๋าเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรดีมากๆเลยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ได้เอาไปอัพกระเป๋าเนี่ยบอกเลยว่าอย่าเสียใจทีหลังกันแล้วกันเอาล่ะก่อนที่เราจะไปรับชมการสุ่มเนี่ยผมก็ขอแนะนำสปอนเซอร์ของผมก่อนนั่นคือร้านเติมเกม PowerPay สะดวกเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ทางร้านได้เปิดบริการมาอย่างยาวนานแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเนี่ยผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay สะดวกเติมถูกเติมไวอย่างแน่นอนครับอย่าลืมไปใช้บริการกันนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มมังกรสมุทรกันเลยดีกว่าครับเริ่มแรกเนี่ยผมจะใช้สูตรเดิมของผมดีกว่านั่นคือกด1ใบแล้วก็10ใบครับไปอันนี้ประเดิมด้วย1ใบนะออกมังกรสมุทรตัวแรกไหมเฮ้ ไม่ได้มีทางหรอกนะอยากมีแบบ moment กับเขาบ้างอะไรกด1ใบแล้วได้มังกรสมุทรอะไรเงี้ย <laughs> ไม่มีนะฝันเฟื่องตูมเข้าไปเอ้ยออกทองไวมากแล้วเป็นทางด้านของฮึบ เอาโหวิตายมูไปโอเคแต่ทองก็ออกง่ายนะออกเป็นตัวแรกแล้ว ออกไวจัด โอเคนะ เห็นปะว่าสูตรนี้มันใช้ได้ดังนั้นเนี่ยเราก็ใช้ต่อครับ เป็นไงอย่าเอาไปลอกเลียนแบบนะอันนี้เดี๋ยวผมจดลิขสิทธิ์ไว้ <laughs> ไปครับกด1ใบรอบนี้เนี่ยมาใต้มูไปแล้วต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวอะไรเอ่ยนะเห็นน้องสุ่มแล้วแบบ ไร้ความหวังจริงๆ <laughs> มันออกยากนะฮึบน่าจะมีการปรับเรทตอนตี 5ไปที่เรียบร้อยแล้วเอ้ยเสียดายว่ะปึ๊บโอเค ตอนนี้เนี่ยเราไป 11% เราสุ่มอันนี้1ใบแล้วก็10 10แล้วก็ไปที่1ใบครับอ่ะลองใช้สูตรนี้ดู ปึ๊บ สุ่มไปแล้วครับโอ้โห ไม่ได้อะไรเลย สุ่มไปอีกรอบ มารอบนี้เนี่ยจะเป็น22แล้วใช่ปะอ่ะเป็น22ปั๊บไม่ได้หาอะไรเลย <laughs> ไม่ได้อะไรเลยอ่ะสุ่มไปอีก10รอบตอนนี้จะเป็นเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้20 30อ่ะรอบนี้30ใช่ปะ โอ้โหเกลือครับ เฮ้ยมันเริ่มเล่นแล้วมันเริ่มเล่นแล้วเฮ้ย มังกรสมุทรตอนนี้45ใบแล้ว เรามากด1ใบกันก่อน เฮ้ยใช่ป่าวะจริงๆผมควรกด2รอบไม่ใช่ดิหรือว่าใช่วะ จำไม่ได้ช่างมัน <laughs> โอเคกดไปครับปุ๊บ1ใบมา ไม่มาใช่ไหมไม่มา10ใบจังหวะนี้ต้องออกแล้วมังกรจะได้ไปสุ่มวงแหวนแสนปี ฮึบ มาแล้วว่ะหมาสีทองแบบนี้แล้วเป็นป๊าบหัวอูโอ้โห นะ
准备好。
ก็ยังดีเป็นตัวละครที่ผมยังไม่มีดาว โอเคเดี๋ยวเพื่อเป็นการประหยัดเนี่ยผมจะทำการสุ่มใบ SSR ตรงนี้เลยดีกว่า มา ออกหน่อยมังกรสมุทร
我会守护海神。
มาเหอะ 12% จริงไหม
一向倾城。
โอ้โห ฮูเลน่าโอ้โหฮูเลน่าดาวตันไปแล้วครับเสียดายว่ะไปอีก
准备好为我燃烧。
หัวอู double มาอีกโอ้โห นะมีลางสังหรณ์ว่าตู้นี้เนี่ยน่าจะล้างตู้อีกเช่นเคยนะก็ไปที่1ใบครับแล้วเราก็จะไปสุ่ม10ใบอีก2รอบนะน่าจะออกแหละ ปึ๊บมา มูไปหัวอู่มาแล้วนะสำหรับในตู้แล้วก็ การสุ่มนอกตู้เนี่ยเท่าไหร่อ่ะ2ตัวนะหูเลน่ากับอันนี้เอ้ยมาอีกแล้วว่าทองเห็นไหมสูตรนี้มันได้แล้วมาเป็นหลงโอ้โหดาวเต็มแล้วท่านเอ้ย นะ65แล้ว เรากดไปที่1ใบก่อน โอ้โห ออกยากว่ะ อันนี้ขนาดสุ่ม SR ออกมาเยอะแล้วนะ ไปครับมังกรสมุทรอย่าเล่นตัวได้ไหมสุ่มไป ไปได้ปะต้องได้ต้องได้โอ้โหม่วงโอ้โหข้ามไปเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นอันนี้กันอีกนะเพื่อเป็นการประหยัดใบถ้าเกิดว่ามันออกเนี่ยผมจะได้ไปสุ่มวงแหวนแสนปี แต่ถ้ามันไม่ออกก็ทำใจแม่งซะ <laughs> โอเคกดไปปุ๊บมังกรโอ้โหหมาลมเรียบร้อย
正在奔向你的路。
เรียบร้อย <laughs> อะไรวะเนี่ยรู้สึกถึงความเกลือไปดังนั้นเนี่ยเราไปต่อที่ตรงนี้ครับในตู้ต้องออกได้แล้วล่ะ SSR นี่ได้มาเยอะแล้วนะ มังกรสมุทร ความเกลือนี่ได้แต่ใดมาแล้วว่าทองเอ้ยทองออกง่ายนะปึ๊บโอ้โหเป็นออสการ์ครับ ยังไม่มานะตอนนี้ไปที่80ตัวแล้วเราก็ยังจะใช้สูตรเดิมโอเคสูตรกดไอ้1ครั้งแล้วก็สุ่ม10ใบนี้มันได้ผลจริงๆนะ ปั๊บ อ่ะอันนี้1ใบไปก่อนครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็น11ใบถ้าเรากด10ใบอ่ะ มาไหมมาไหมทองต่อเนื่องเลยดิฮึบ ไม่มาครับเราข้ามไปเลย
影。
ไม่มาแบบนี้สุ่มต่อ โอ้โห วงแหวนแสนปีเรา คงต้องตัดพอไปแล้วโอ้โหไม่มาครับผมโอ้โหอาล้วน อาล้วนว่ะเดี๋ยวกดที1แล้วก็10รอบอีกนะโอ้ตี 5เนี่ยไม่มีผลแล้วนะน่าจะมีการแก้ไปแล้วแหละอัปเดตแพทซะใหญ่เลย ปึ๊บ มาต่อครับ ยังไงยังไงจังหวะนี้ สุ่มไปแล้วแล้วได้ไหมได้ไหมไม่ได้ครับมันเล่นเราแล้วมันเล่นเราแล้วรอบนี้โอเคกด10 ครั้งรอบนี้น่าจะออกแล้วแหละ น่าจะชัวร์แต่ว่ามันจะออกตัวอะไรนั้นเรามารับชมกันเลยไอ้เหี้ยยังไม่ออกจริงๆว่ะ โอ้โหนี่มันเกลือสมุทรจริงๆเค็มปีเลยอ่ะโอ้โหสมแล้วที่อยู่ในสมุทรเนี่ย ไปได้เปล่าได้เปล่า ได้เปล่าทองมาทองมาแต่เป็นทองอะไรเอ่ยปึ๊บหูเลียน่า มันมีแล้วโอ้โหเรียบร้อยความหวังของเรานะ น่าจะไม่ได้สุ่มแล้วนะพูดตรงๆคือไม่ได้สุ่มแล้วไอเรื่องของวงแหวนแสนปีทีนี้เราก็มา สุ่มให้การันตีไปเลย <laughs> ไม่มีความหวังแล้วอะต่อให้มันออกมังกรสมุทรมาตอนนี้ผมก็ไม่สุ่มวงแหวนแสนปีละ ดังนั้นเนี่ยเราไม่ใช้สูตรละ <laughs> ไปต่อ20ใบครับ รอบนี้เป็น27ใบแล้ว ตุ้ม27ใบออกทองมา1ครับ แล้วเป็นทางด้านของอาจารย์เออหลงอาณา อาจารย์เออหลงอีกแล้วกด10ใบไป มาไหมมาไหม จริงๆสูตรเราไม่ต้องใช้ก็ได้นะเนี่ย <laughs> มันก็ออกแบบภายใน30ใบเหมือนเดิมอ่ะอันนี้เป็นเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวกดอีกรอบหนึ่งก่อนค่อยดูตัว ฮึบ โอ้โห ท่านเกลือสมุทร แน่สงสัยเราต้องเลิกสุ่มตี 5แล้วไปสุ่ม7 โมงแล้ว25ลัคกี้25แล้วอ่ะไม่ออก ยังไงดี ไปกด10ใบต่อ ตอนนี้25ตรงนี้ก็จะเป็น35ต้องออกแล้วทอง มา rate สูงแล้ว rate up ตอนนี้ rate up มาตัวละครที่แบบยังไม่มีก็ได้อึ๊บมาทอง แล้วเป็นอะไรเอ่ยฟึบออสการ์ว่ะโหออสการ์ผมเรียบร้อยเอ้ยไม่ใช่มานาศูนย์นี่ว่ะ โอเคก็ยังดีนะมานาศูนย์เอาไว้ลงกิจกรรม ปึ๊บ ต่อครับ มาไม่หยุดเกลือไม่หยุดเลยเกลือไม่หยุดเลยนะ โอ้โห เฮ้ยนะ ได้ของแบบเกลือแบบลืมๆเลยอ่ะเอ้ยมาอีก ท่านเกลือสมุทรชิบหายแล้วดูทรง มันล่อกูการันตีแน่รอบนี้ <laughs> โอเคเลิกสุ่มตี 5ซะ <laughs> ใช้ไม่ได้แล้วอ่ะ ตูมเข้าไปแล้วทองมาอีกขอข้ามได้ไหมฟึบข้ามเป็นมานาศูนย์ เรียบร้อยนะ218ใบ โอ้โหตัวละคร ไม่ออกครับมานาศูนย์ป่านนี้3แดงไปแล้วอยากได้ออสการ์อีกสักตัว จะได้แบบเป็น5ดาวแดงมีไหมเอ่ยคือกะเกลือจัด <laughs> เกลือจัดไปอีกว่ะ มังกรสมุทรมันจะเกลืออะไรได้ขนาดนั้น ขอดูหน่อยปั๊บ เฮ้ยไม่ได้ละ การันตีชัวร์เลย การันตีชัวร์เลยโอ้โหเดี๋ยวนี้การันตีแล้วนะผมอ่ะ ความเกลือเค็มไปดิ30ใบ30ใบแล้วยังนิ่งอยู่แบบนี้โอ้โหมีแพ็คมาแล้วแพ็คก็คือ249ได้10ตัวไม่ซื้อแม่งหรอกแพงชิบหายเลยไปต่อ ปึ๊บเราจะได้สุ่มต่อครับ แม่เกลือจริงๆนะมังกรสมุทรเนี่ยรอบนี้ต้องออกแล้วเว้ย เราไม่อยากการันตีไม่อยากการันตีชิบหายเอ้ย ของแท้เลยเนี่ย <laughs> อันนี้ของแท้เลยเนี่ยการันตีชัวร์ไปต่ออีก10ใบ ฮึบ มาแล้วว่ะทองแล้วเป็น ไม่เอามังกรโอ้โหไม่เอามังกรอะไรล่ะโอ้โหนั่นไงไม่เอามังกร <laughs> ของแท้เลยแต่ดีนะพี่มึนอะไรต่างๆเนี่ยไม่ออก แต่ก็ออกน่าจะดีนะทำดาวโอเคเหลืออีกประมาณสัก4 30 38ปะเมื่อกี้600ไอ้อะไร262ใช่ปะอ่ะน่าจะเหลืออีก38การันตีแล้วฮึบทองไม่ทองเอ่ย อะไรวะเนี่ยเรียบร้อยฮะหมดความหวังวงแหวนแสนปีเหลือตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตี 5ฮึบพลังแห่งตี 5ไม่ช่วยเราแล้ว <laughs> เรียบร้อยโดนการันตีนะปึ๊บนะสุ่มแบบไร้ความหวัง ดีที่แบบตัวละครแบบมึนๆมันไม่มาโอ้โหโอ้โห โอ้โห เดี๋ยว แม่ตอนนี้มันอยู่ที่298นะ ยังไงก็กดไปที่10ใบเลยแล้วกันนะเพื่อออก2ตัวอะไรเงี้ย มีที่ไหนล่ะไม่เคยเห็น2ตัวเลยไปครับรอบสุดท้ายเป็นมังกรสมุทรเรียบร้อยแล้วนะ เกลือแบบลืมๆมาตัวเดียวแน่นอนเลยว่าเป็นมังกรสมุทรครับ
我会守护海神。
พี่เกลือของเราแม่งเอาสุดจริงๆนะ <laughs> เค็มน้ำทะเลเลยโอ้โห เนาะ เน็ตเย็ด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 เอาว่ะเอาเรื่อง เกลือมากเลย อ่ะจะเป็นประมาณนี้แล้ว ผมเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะของร้านค้าปริศนาผลึกวิญญาณโอ้โห 60,000 เลยอะ สามารถแลกได้เลยเดี๋ยวเอาไว้แลกทีหลังละกันตรงนี้ก็ต้องแยกอีกใช่ปะ อ่ะแยกของหุ่นเลน่าครับหุ่นเลน่าเนี่ยครบแล้ว
我自地狱
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาไล่อัพดีกว่าเมื่อกี้ได้อะไรบ้างนะมูไป
骄阳正当，
มูไปละตัวหนึ่งมูไปได้5แดงแล้วว่ะเอาเรื่องแจมอยู่แบบนี้ดิ
生威。
โอเค เอาไป มีตัวอะไรอีกอะหัวอูโอเคหัวอูได้มานะ 2ตัวเลยก็อัพเป็น3ดาวแดงได้ใช่ปะไม่ใช่
准备好为我燃烧了吗？
โอเค3ดาวครึ่ง อัพไปเลย ฮึบ แล้วก็ตัวอะไรอีกออสการ์นะออสการ์ได้แต่ว่าแบบโอ้โหเสียดายว่ะ มาไม่ครบขาดอีกตัวเดียวเองอะจะ5ดาวแดงแล้ว ม้าลมนะ
正在奔向你的路途之中。
ม้าลมก็ได้ไป ปึ๊บโอเคอัพเป็น2ดาวแดง งานนี้พลังเพิ่มแบบ
我将成为你身后的影子，
จัดๆเลยนะ ฮึบ โอเค
直至时间的尽头。
ออกไหม ฮึบโอ้โหได้ครึ่งหนึ่งว่ะมานะศูนย์ต้องไป4ดาวแล้ว อ่ะเพื่อที่แบบ อรรถรสนะครับผมเดี๋ยวผมสุ่มสัก rate 30% ให้ดูด้วยละกันนะ rate 30% ไหนวะอันนี้ผมเลือกเป็นถังเย่หัวไว้เดี๋ยวขอเป็นมังกรสมุทรก็แล้วกันจะได้เล่นแบบ4ดาวเหลืองเนาะดีกว่าเท่านี้มันไม่ไหวจริงๆอ่ะ พี่เกลือของเราไปสุ่มปุ๊บออกไหมเอ่ยออกไหมเอ่ยพี่เกลือ ปั๊บ หนึ่งใบเกลือตรงนั้นแล้วอย่าเกลือตรงนี้เลยนะออกเถอะ ปั๊บรอบนี้มา10ใบครับบึ้ม ไม่มาครับตอนนี้11แต้ม lucky ไปแล้วนะ โอเคแล้วเราก็สุ่ม1ใบไปอีก เราต้องเอาพี่มังกรนะ ผมไม่เคยหลุด rate ตรงนี้ผมจะถูกทำลายสถิติหรือเปล่าไม่เคยหลุด rate นะหลังจากที่สุ่มได้ตัวละครแล้วก็มาสุ่ม rate 30% ไม่เคยหลุดเลยมาดูครั้งนี้จะหลุดหรือไม่นะ ฮึบมา ไม่ทองว่ะ อาจารย์เอิร์ธหลงเริ่มบั๊กแล้ว <laughs> อาจารย์แบบมึงสุ่มจนแบบเกินไปแล้ว <laughs> กูเริ่มเวียนหัว <laughs> อาจารย์ขอของดีๆมังกรไหม มังกรไหม ปู่เจียนโอเคปู่เจียนก็ยังได้นะตอนนี้หาดาวปู่เจียนอยู่แต่ว่า เรียบร้อย เรียบร้อยเกลือ เกลือจริงๆพี่มังกรสมุทรของเรา เราจะสุ่มต่อเปล่าวะ ไม่สุ่มดีกว่านะครับผมประหยัดตั๋วเดี๋ยวกายแท้มันก็จะมาแล้วเนาะเก็บตั๋วไว้ดีกว่าและสำหรับวันนี้เนี่ยก็มียังไม่เอาหรอก <laughs> ยังไม่มีเท่านี้ดิเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวขออนุญาตดูอะไรสักนิดหนึ่งในดีเดี๋ยวเราค่อยปิดคลิปดีกว่าอ่ะเปลี่ยนใจใหม่แล้ว5 ดาวจริงๆผมอยากได้2ดาวแดงนะ ตอนนี้เนี่ยได้ดาวตัวละครมาเยอะพอสมควรน่าจะปลดสายใยได้ใช่ปะใช่เลย ปึ๊บ โอเคแล้วสายใยเป็น ของโพเทซี่ครับตรงนี้อ่านดูดิทุกครั้งที่มังกรสมุทรได้รับพลังวินได้รับพรเทพสมุทรใช่ปะ1ชั้นจะมีอัตรา36อ๋อได้อีกได้พรเทพสมุทรมาแบบฟรีๆใช่ปะโอเคได้มาอีก 36% ถ้าเกิดว่าเราอัพได้สูงสุดเนี่ยไม่รู้ว่าจะไปได้ถึงไหนนะกระตุ้นได้2ครั้งต่อสนามนะส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้เล่นพรกันหรอกเราเล่นเทพไอ้ข่มขู่มากกว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปอัพกันเลยดีกว่าสายใยนี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะโอเคเรียบร้อยครับผมตอนนี้เราอัพมังกรสมุทรมาที่เลเวล57คาดว่าน่าจะแบบตันนะครับผมน่าจะตันเลเวล10เลยตรงนี้นะปึ๊บถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มนะผมก็อัพไปเรื่อยๆนั่นแหละไม่มีอะไรทำ <laughs> ตอนนี้นะครับผมจะมีอัตรา 100% ได้2ครั้งสรุปแล้ว2 turn ครับผมนะได้2 turn เลยซึ่งจาก36เป็น 100% โอเคครับผมนะถ้าเกิดว่าเราอัพตันเนี่ยจากที่เราจะได้แบบกึ่งๆกลางๆนะครับผมกลับกลายเป็นว่าเราเนี่ยได้พรเทพสมุทร 100% น่ะ2ตาครับผมจะเป็นประมาณนี้ละกันและวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกลาความเกลือไว้เพียงเท่านี้กันดีกว่านะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปและสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน Goodbye ครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes you're on my way fuck you bitch มาทีฟอกูไปสักทีไอ้สัสไม่ว่าเวลาที่กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลง เพราะมึง